ครับวันนี้ก็จะพาไป Nether กันใหม่ล่าสุดเลย หลังจาก หนึ่งจุดสิบหกถึง หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ ไปดูกันเลย จะสร้างประตู Nether ถ้าได้ skin เดิมก็ดี ขอให้ได้ skin เดิมครับ อืม ได้ skin เดิมแล้วครับ กันเลย Nether ไหน Nether ไหนนะ Nether ผมต้องการ Nether ถูกลบยกเลิกเยอะเลย เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน แล้วผมก็จะสร้าง ประตู Nether แล้วผมจะเข้าไป ในรันรันรัน ยังอัดอยู่เนี่ย ผมจะไม่ให้เวลาเยอะ ถ้าผมเจอ Piglin ก็เป็นอันดี รอหน่อยเร็วๆสิไม่ครับ เบต้า อืม อืม เร็วๆ แหละได้แล้วครับ รอก่อน รอก่อนครับ อืม ไป ผมจะหา เอ่อ ออกซิ หาที่โล่งๆอะครับ
ไปกันเลย Nether Land
ชื่อ Nether แดง Nether Land นะครับ เป็น Nether หรือประตูนรก
นี่ biome Warp Forest ผมโผล่มา ก็เจอแล้วเป็นนิมิตหมายอันดี ผมจะพาไปมี Enderman อยู่ด้วย โอ้โห Warp Forest เนี่ยก็เป็น biome ใหม่ใน Minecraft หนึ่งจุดสิบหก ที่เพิ่งโผล่มานะคะ ซึ่งก็เป็น biome ใหม่ล่าสุดเลย เกิดมานี่ก็ไม่เคยพบเลยนะ Minecraft ตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มากว่าหลายปี ก็ไม่เคยค้นพบ biome แห่งนี้เลย เดี๋ยว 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 มันจะอันนั้นเกินไปละ คือผมมาเกิดที่ไหนเนี่ย ลงว่า Forest งานเจอ biome อื่นบ้าง นี่แค่เจอ biome biome นี่ biome เดียว นี่ไง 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 นี่คือ ซอมบี้ pigman แบบใหม่ คุณคงเห็นมาแล้ว มันขั้นเทพขนาดไหน ผมจะพาไปดู นั่นแกลส เจ้าเก่า ไหน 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 ผมจะพาไปดู piglin อ่ะ ผมยังหาไม่เจอเลยอ่ะ อ้าวเต็มเลย ผมว่า จะหาตัวเดินลาวาด้วย เพิ่มมันก็ดี ผมจะได้พบมัน พบนะ ว้าว ไม่เจอสักตัวเลย นี่นี่ไบโอมเนี้ยจะเจอ เออหมูป่านะหมูป่าในนรก ได้ง่าย ส่วนมันคือไบโอมอะไรผมก็จำไม่ได้แล้ว มันที่นี่ก็นั่นไงเจ้าตัวนั้นไงแม่งซ้อนกันเสียด้วย ซ้อนกัน นี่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  นี่มันเจ้าตัวเนี้ยมัน มันดูดีมากเลย ไอ้ตัวก็ตกไปตายแล้ว ว้าว มันป้อมปราการ คนรู้ใช่ไหมว่าป้อมปราการเป็นไงอะ อะไรวะ ใครฆ่าใคร อ๋อเจ้าตัวนี้มันไม่ชอบ มันก็เลยฆ่ากัน ผมเจอประตูเนเธอร์ที่ถูกสร้างขึ้น ที่หลงเหลือเอ้ยเป็นมินินิมิตหมายอันดีเลย แต่ผมยังไม่เจอพิกลินเลยเนี่ย เฮ้ยหยุดร้องได้แล้วแก๊ส หูเนเธอร์ ไม่เจอป้อมปราการอีกแล้ว เป็นอะไรกับป้อมปราการเนี่ย ไม่เจอเจ้าตัวนั้นเลย อยู่ไหนนะ ชุดนี้สามารถป้องกันลาวาได้ เป็นชุดใหม่ใน Minecraft นะครับ ฟ้าเมืองไทยแล้วเนี่ย อีกแล้วแกลส ฉันไม่ต้องการเจอแกเยอะมาก อีกแล้ว เจอแต่เจ้าตัวเนี้ย เจอแต่พล็อก น่าจะเป็นพล็อกกินมั้ง แล้ว อ่ะจบแล้วนะครับ บาย